ทางด้านหมายเลข10นะครับ กรพัฒน์ครับ ทิติบดินทร์ฝากตรงกลางมาทาง บอลเปิดขึ้นมา มัธยมตากสินระยอง แล้วเจ้าตัวบางเอาหนีมาได้แล้วครับ แล้ว เอาแล้วครับ พลิกมาได้ตรงนี้โอ้โหไต่เส้นมาปาดกลับมา เด็ด แล้ว จะหมุนไปของกรพัฒน์ไม่ได้บอลที่ทิติบดินทร์ ให้ขึ้นมาเอาตรงนี้ดึงหลบได้ครับกรพัฒน์ ยาก ไปหนึ่งนะครับ บอล ตรงนี้ปาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมัธยมตากสินระยองแล้วจะพลิกเล่นตรงนี้ของกรพัฒน์ไปเองกรพัฒน์ยังไปได้ครับกรพัฒน์ไปสุดเส้นแล้วเลือกยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับเป็นหมายเลข10ครับ กรพัฒน์ชาแก้วครับ เนี่ยจังหวะทะลุมาตรงนี้ครับโอ้โหนี่ล่างไปเลยนะครับ ด้านของกรพัฒน์ แต่หลบมา แล้วมุมแคบครับโอ้โหยิงไปยิงเข้าไปได้ครับแล้วมัธยมตากสินระยอง จ่ายขึ้นหน้ามาจะเกี่ยวเล่นครับกรพัฒน์ไม่ได้เอาแต่ว่าพยายามจะตามไล่บีบก็ต้องคืนหลังครับ เล่น สั้นเลยครับ มัธยมตากสินระยอง ไปสุดเส้นหลังครับเอาลากไปเลยกระชากเข้ามาเอาเคลียร์ยังเก็บเล่นไม่ได้ครับ แล้วตรงนี้โยกมาของกรพัฒน์ แล้วเอายังตามเล่นได้ครับกรพัฒน์ โอ้โหยังพาหนีมาได้ กรพัฒน์ บอลของทางมัธยมตากสินระยองเอาขึ้นมาครับใช้ความเร็วของราชลัญชกรเพรสซิ่งได้สวยครับ ขึ้นมาที่กรพัฒน์ให้ เอาครับ ช่องนี้ของทางกรพัฒน์หลุดมาโอ้โหกรพัฒน์เอาควบมาในกรอบเขตโทษกรพัฒน์จี้มาชี้ขออยู่นะในกรอบเขตโทษกรพัฒน์ดึงจังหวะ บอลให้ที่กรพัฒน์ครับกรพัฒน์ เอาบอล ฉลับมาเอายังได้อยู่ที่กรพัฒน์โยกมากรพัฒน์กดเลยครับ ทุ่มมาที่กรพัฒน์ครับ เอาแล้วเบิร์นต่อโอ้โหด้านซ้าย มีปิยวัฒน์รออยู่โอ้โหแล้วแทงตรงกลางใช้ความเร็วของกรพัฒน์โอ้โหจะฝากมาที่ราชลัญชกร เล่นกับกรพัฒน์ไหลต่อราชลัญชกรหลุดมาแต่อย่างได้ครับกรวัฒน์ ปารวัฒน์เอาพลิกมา ทางด้านของกรพัฒน์ครับไหลช่องนี้เอาแล้วครับสอดขึ้นมาของราชลัญชกร ราชลัญชกรกดเลยให้ต่อ แล้ว ตรงนี้ของกรพัฒน์จะพลิ้วหนีมาบอล พาลุยขึ้นมาครับ ยังบังได้แต่ว่า กลายมาเข้าทางของกรพัฒน์โอ้โหแล้วทะลุช่องมาเลยครับ สปีดขึ้นมาตรงนี้ แล้ว ยิง ฝากมาตรงนี้ของกรพัฒน์ดีดออกมาปิยวัฒน์แล้วเดี๋ยวดูภาพช้าชัดอีกทีหนึ่งไม่ได้ลูกสามเลยครับ โอ้โหล้ำก็ล้ำนิดเดียวครับ แล้วหลุดมาตรงนี้ของกรพัฒน์เอาแตะหลบผู้รักษาประตูมาแล้วโอ้ยังไปต่อได้สุดเส้นหลังจะปาดกลับมาโอ้โหวัดครับ ให้ดีกรพัฒน์กรพัฒน์ กรพัฒน์โอ้โหหลบเองแล้วซัดมาโอ้โห 4-1 ครับ จังหวะให้มาแล้ว ทางด้านของกรพัฒน์โอ้โหดึงหลบแล้วโอ้โหซัดลูกนี้หายเลยครับต้องคืนกลับ ที่ปรวัตอีกทีหนึ่ง ให้ที่กรพัฒน์กรพัฒน์ยิงเลยให้ ต่อครับบอลที่กรพัฒน์ จ่ายทะลุมา เล่นสั้นครับกรพัฒน์โอ้โหกระชากไหมครับกรพัฒน์เข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงโอ้โหโอกาสได้ลองยิงแล้วครับกรพัฒน์ แล้วเอาครับทะลุช่องมาที่วินาทีครับยิง 1-0 ครับ แล้วแทงมาเนี่ยวินาทีจับได้แล้วก็โอ้โหแปรแบบนิ่งๆเข้าไปเลยครับ แล้วตรงนี้ใช้ความเร็วเลยครับกรพัฒน์ให้ที่วินาที ปรวัตรให้มากรพัฒน์แล้วหูแล้วบอลทะลุช่องมาแล้ว บอลที่กรพัฒน์ครับกรพัฒน์ดึงมากรพัฒน์โอ้โหลากมาได้กรพัฒน์ซ้ายมีขวามีกรพัฒน์ยังหลบมาได้ยังมาเรื่อยๆครับกรพัฒน์แต่ว่ามุมไม่มีแล้วครับ ย้อนมาใหม่ครับเอาแล้วมีเสียหลัก ไปลื่นบอลมาเข้าทางของกรพัฒน์ครับพลิกมากรพัฒน์บอลมาเข้าทางของทิติบดินทร์ กรพัฒน์ครับกรพัฒน์ดึงก่อนกรพัฒน์โอ้โหยังหลบมาเรื่อยๆครับกรพัฒน์โอ้โหผิวหนีมาต้องยัดกลับ มาตรงกลางครับ วินาทีให้มา แล้ว กรพัฒน์ ครับนี่ตัวพริ้วเลยครับของมัธยมตากสินระยองครับ ลากขาขึ้นมาแล้วโอ้โหให้ช่องนี้เอาแล้วครับหลุดมาแล้วแล้วตรงนี้ของวินาทีโอ้โหแล้วตัดกลับมาโอ้โห ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้จังหวะกำลังรีเพย์ภาพช้าครับคราวนี้เป็นนางหมายเลข10ครับกรพัฒน์ครับ โอ้โห ทางด้านของวินาทีนะครับเล่นกับกรพัฒน์ครับแล้วโอ้โหได้กด 2-1 ครับขึ้นนำอีกรอบครับทางด้านของมัธยมตากสินระยองครับ เกมสนุกเลยครับครึ่งแรก แล้วยกมาเอาละครับ ได้เติมขึ้นมาของทิติบดินทร์ แล้วเปิด เข้ามาจับได้แล้วยิงเลยโอ้โห 3-1 ครับ2ประตูไปแล้วครับของกรพัฒน์ครับเป็น 3-1 เลยครับ โอ้บอลทางขวานะครับของทิติบดินทร์ เปิดย้อนมานี่ แล้วเป็นกรพัฒน์ครับโอ้โหยิงนิ่งๆเข้าไปครับ ไหลครับได้2ประตูติดๆกันครับ ของมัธยมตากสินระยอง กรพัฒน์ โอ้โหแล้วให้มาอีกแล้วครับ วินาทีครับให้มาที่กรพัฒน์ เราจะได้สวนเลยครับบอลเข้าทางของกรพัฒน์ครับกรพัฒน์ หยับขึ้นมากรพัฒน์ไหลออกซ้ายครับวินาทีดึงก่อนวินาที จิ้มต่อมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับแล้วปาดมาจ่อๆของกรพัฒน์แฮตทริกเลยไหมครับโอ้โห4-1 ครับ โอ้จากดึงหลบมาแล้ว ตรงนี้ของชยานนท์ให้มาก็ เป็น 4-1 ของ มัธยมตากสินระยองนะครับ วินาทีดึงมา ให้ต่อที่กรพัฒน์ไหลต่อจะแข่งใน ช่วงบ่ายนะครับ2คู่บ่ายนะครับ แล้วโอ้โหโดนเหนียวตรงนี้แหละครับ แล้วมาครับ กรพัฒน์ครับ ให้ที่วินาที บอลฝักตรงกลางครับกรพัฒน์โหติดเครื่องเองครับกรพัฒน์โอ้โห ลากมายังไปได้ครับกรพัฒน์เริ่มจะมั่นใจเลยครับนี่ครับเริ่มโชว์สเต็ปครับ บอล ของกรพัฒน์โอ้โหจ่ายตัดช่องนี้มาจับได้ปิยวัฒน์ ขึ้นมาครับมัธยมตากสินระยองโอ้โหแล้ววางข้ามมาสวยเลยครับ
จิ้มต่อมาแล้วบอลตรง นี้ตักสินระยองเอากลับมาได้ครับ วนก่อน เป็นบอลของมัธยมตัก ครับตรงกลางพลิกได้ครับกรพัฒน์ชาแก้ว หนุนมาทางซ้ายเอาครับได้อีกที หนึ่งครับมัธยมตักสินระยองพยายามหาช่องเจาะอยู่แล้วแก่นนครเอาสกัดไปสกัดมาเข้าทางแล้วหนีมาชยานนท์ ให้ต่อมากรพัฒน์แล้วยิงชัดแลบของ ประวัติแล้วยัดเข้ามาด้านใน ดึงหนี ให้พยายามจะสกัดแล้วจังหวะนี้ได้ยิงก็ ให้ ทางซ้ายเอาครับลากหนีมาแล้วสุดเส้นสุดเส้นหักย้อนกลับมา ยังคลุกคลิกอยู่ จ่ายต่อออกมาด้านข้างเอาครับบังแล้วจะไปได้หรือเปล่าครับ ให้ตามช่องตรง สวนกลับของมัธยมตากสินระยองครับ ตากสินระยอง ลากมาทางขวาให้มาครับ ออก ซ้ายมาครับโยกหนีได้ครับกรพัฒน์ แล้วเนี่ยครับ ออกมาทางฝั่งซ้ายครับที่กรพัฒน์ ตัดเข้าด้านในมากรพัฒน์เนี่ยไประหว่างพักครึ่ง ไปตามกลับมาได้แล้วนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับ ครับดึงหนีมาได้ครับกรพัฒน์ลากจีใส่กรพัฒน์ แตะมาแล้วยังเอามาได้ครับ ให้มาครับตรงนี้ ลากหลุยมาแล้วซัดลูกนี้แล้ว ครับให้มาตรงนี้ครับสวนกลับมามัธยมตากสินระยองล็อกใส่เข้ามาด้านในมีเพื่อนให้อยู่ไหมไม่ให้ลากมาเองแล้วยิงจบตรงนี้ติดบล็อกแล้วยิงอีกทีหนึ่ง แต่ยังไงครับตรงนี้ นี่ ครับจะหลุยมา แต่นี้ได้ ข้างในมีขยับให้ตามช่องทะลุมาแล้วยิง
ไม่ถึงทางด้าน ของราชลัญชกรนะหรือว่าวินาทีครับ บอกที่กรพัฒน์ครับ จ่ายตัดมา แล้วมัธยมตากสินระยองตรงนี้จบได้ครับกรพัฒน์ เอาครับตรงกลางของมัธยมตากสินระยองไหลออกซ้ายแล้วกาที ให้มาที่ กรพัฒน์ แล้วไหลมาที่กรพัฒน์ตัวนี้กรพัฒน์นี่โดดเด่น ปรวัตรให้ที่กรพัฒน์ยิงเลยเรียกจะหู เลยกระแทก ไม่ฟาวด้วยนะครับเล่นมาแล้วตรงนี้ของวินาทีครับล่วง ล้มลงไปแล้ว เอายังได้อยู่ครับมัธยมตากสินระเบิด แป๊บเดียวเนี่ยผ่าน20 นาทีแล้วนะครับ หลบมาได้ครับกรพัฒน์เลี้ยงขึ้นมา หมีวิ่งเลี้ยงหลายอยู่โอ้โหให้ช่องนี้เอาเลยครับบอลตรงกลางเอาเก็บได้ครับกรพัฒน์ เลี้ยงมาได้กรพัฒน์จะไปต่อยังไปได้กรพัฒน์หลบมาอีกเอาครับกรพัฒน์ มองในกรอบก่อนยังเปิดไม่ได้เลยครับไปเองสุดเส้นหลังจะเปิดของคทาวุฒิ เอาแล้วได้บอลด้วยครับ กรพัฒน์ติดเครื่องมากรพัฒน์จะไปสู่เส้นกรพัฒน์ยังไปได้แล้วปาดกลับมาจอลูกเอายังตามแย่งคืนได้ ไหลเข้ากลางมาครับกรพัฒน์ลงมาเชื่อมเกม แล้วอีกันตที เราเสียบอลไปให้กับมัธยมตากสินระยองแล้วครับ เราดึงมา บอลมาที่วินาที จ่ายทะลุมาเอาครับกรพัฒน์ ตรงนี้กรพัฒน์ นออกมาด้านข้างครับกรพัฒน์ลากมาเองกรพัฒน์จะแหวกมากรพัฒน์จะจ่ายมาแล้วโดนสไลด์คืน เสียบอลไปแล้วบอลที่กรพัฒน์ครับจะสวนกลับของมัธยมตากสินระยองลากพาขึ้นมาครับกรพัฒน์เลือกจ่ายช่องนี้โอ้โห CJR หมายเลข20วัดนาวงศ์นะฮะ เด่นสั้นนะครับ ลากไปสู่เส้นแต่ยาวก็เอาแล้วบอลมาจอลูกนี้ 1-0 ครับ โอ้ 1-0 ครับของมัธยมตากสินระยองครับ โอ้โห แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้เป็นมัธยมตากสินระยองครับพวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลกรมพละศึกษา รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีประเภทขอได้สำเร็จนะครับ
ก่อนหน้านี้ นี่มีโอกาสได้ ลุ้นก่อนพอสมควรเลยนะครับมัธยมศิลป์ระยองแต่กลายว่าทำไม่ได้แล้วตรงนี้ได้หลุดมาเหมือนกันแล้วโอ้โหออกมาเร็วครับนพดลบุญรอดครับ ช่วยทีมไม่ได้ตวัดอีกทีนึงเข้าทางตรงนี้ยิงแล้วยังติดเซฟนพดลอีกโอ้โห กรพัฒน์ เราให้ช่องนี้ ปรวัตรสมนึก วนแล้วไปเองโดนโอ้จังหวะ counter pressing เนี่ยน่าสนใจครับทางกรพัฒน์ หมายเลข10กับทางหมายเลข13นะครับ เล่นมากรพัฒน์ปาดแล้วยิงก็เรียบร้อยกัน 1-1 เอาครับนี่ครับคือเลือกเล่นสั้นมานะครับ แล้วปาดมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหแค่แปลหน้าเท้าให้บอลมันเข้ากรอบเท่านั้นเองครับ ธรรมนัส เล่นพื้นที่แคบดีมากครับโอ้แล้วธรรมนัสยิงสวนผู้รักษา ธนกรทุ่มเองเลยครับ แล้วเลือกช่องในมาได้หลุดแต่ครับ ยังช่วยทีมไว้ครับลูกนี้ โอ้ยิงจ่อๆเลยครับ แล้วเคาะมา แล้วชี้ขอแล้วช่องนี้จ่ายยังถึงครับ บุกต่อครับมัธยมศิลป์ระยองหักข้อมา ดึงแล้วลองปั่นเลยก็ยังไม่เข้ากรอบเลยครับ โยกมา มองแล้ววางข้ามฟากไปตรงนี้ในกรอบ ลึกไปหน่อยแต่ว่ายังตามเล่นได้ครับกรพัฒน์ลองปั่นดูโอ้โหคือ กลายเป็นว่าไปปล่อยพื้นที่ให้กับทางมัธยมศิลป์ระยองได้เล่นในกรอบครับ กรพัฒน์ชาแก้วครับ ยกยาวมา ด้านในได้ปาดตรงนี้แล้วตัวไกลมายิงโอ้โห หลายๆเพย์วันนี้ได้เห็นน้องๆเล่นกันอย่างมั่นใจและก็สวยงามหลายรอบเลยนะครับแล้วลากมา ย้อนหลัง จังหวะ2ยังตามเก็บได้ครับแล้วมาทางเดิมพื้นที่แคบๆปาดมา สู้ๆทั้งสองทีมผมว่าไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับเชียร์ทั้งสองทีมครับเห็นน้องๆมา เอาแล้วตัดมาโยกหนีแล้วปั่นลูกนี้ คนที่4ครับต้องเข้าแล้วไปลุ้นให้เพื่อนช่วยเซฟลูกหน้านะครับ มัธยมศิลป์ระยองเป็นหมายเลข10ครับกรพัฒน์ชาแก้ว เข้าเพื่อลุ้นต่อนะครับไม่เข้าทุกอย่างจบครับ กรพัฒน์ ขยับแล้วยิงเข้าครับขวามือครับกรพัฒน์ ไล่มา 3-2 ครับลุ้นเซฟลูกถัดไปครับมัธยมศิลป์ระยอง ดึงหลอกนิดนึงนะครับ รอให้ทางนพดลบุญรอดเนี่ยพุ่งไปก่อนครับ ยิงดีครับลูกนี้